หน้าด้านไปอยู่ตามบิลบอร์ดเยอะแยะไปหมดเลย ไม่อายเขาเห
นี่
เนี่ย
รอเธอ
เออเนี่ยเต็มไปหมด
ไม่อาย
ทุกจุดของประเทศไทยทุกจุดของกรุงเทพ
เลยทั่ว ทั่วประเทศไทย
คือต้องบอกเลยว่าอันนี้มันเป็นธุรกิจใหม่ของผม
ของเขาเองนะ
เออของผมเองธุรกิจใหม่ของผมก็คือทำแชมพูสระผมแล้วก็มีครีมนวดแล้วก็มีโทนิกด้วยเป็น
ค่ะ
hair tonic
มันพิเศษยังไงไอ้ไอ้ครีมตัวนี้ที่คุณมั่นใจเพราะว่าต้องยอมรับหลายๆคนถามว่าอยากให้หนุ่มทำทำผลิตภัณฑ์มานานแล้วไอ้แชมพูตัวนี้ทำไมคุณถึงตัดสินใจมาขายแชมพู
นี่ ค่ะ
ไม่คืออย่างนี้บอกงี้ก่อนเลยว่าคืออยู่ดีๆเนี่ยมีคนติดต่อมาให้เราโฆษณาระดับผู้ใหญ่หลายคนนะ
อืม
เออโทรเข้ามาก็บอกว่าเนี่ยหนุ่มทำไมไม่ดูแชมพูสระผมนี่หน่อยของเพื่อนผมเอง
อืม
เออผมก็เลยอ้าวเหรอ
อืม
เสร็จก็เลยกลับไปดูปรากฏว่าเขาบอกว่ามันเป็นไลโอเป็นแชมพูไลโอผมก็เฮ้ยไลโอนี่ผมจำได้เหรอผมเคยใช้เราก็เลยบอกงั้นส่งมาให้ลองใช้ดูก่อน
อื ม อ่า
ก็มาลองใช้ลองใช้เอ้ยมันเหมือนเดิมว่ะคือไอ้ผมที่ผมเคยหลุดร่วงอย่างเงี้ยเวลาสระสระสระมันจะตรงเนี้ยมดดำลองเปิดดูได้เลย
อืม
จริงๆมันขึ้น
มันจะเป็นตรงกลางๆเนี่ยมันจะเป็น
เมื่อก่อนของพี่หนุ่มมันร่วง
อืม
มันจะเป็นไข่ดาวสมัย
เออ
ไม่ต้องหรอกทุกคนเป็นหมด
ก่อน
มันจะเป็นไข่ดาว
ผู้ชายส่วนใหญ่จะแบบล้านตรง
อืม
ผู้ชายทุกคนพระองค์พระเอกไงเป็นหมดนะคุณดูสมัยก่อนคือผมพี่หนุ่มไปไกลแล้วอะพี่หนุ่มจะบอกว่าไอ้ตัวนี้มันช่วยช่วยได้เยอะมาก
นี้ไข่ดาว อืม
คือเอางี้ดีกว่าผมเอาไปสระแค่สามวันน่ะ
อ่า
คือมันลดการหลุดร่วงของเส้นผมไปเลยอ่ะคือจากที่หลุดมาเยอะๆมันมันเหลือนิดเดียวเอง
ค่ะ
อ่า
เออก็เลยก็เลยมั่นใจคนอาจจะบอกว่าผู้ชายใช้ได้อย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะผู้หญิงก็ใช้ได้
ที่แบบผู้หญิงแบบเวลาทำผมเยอะ
อืม
ผู้หญิงทำผมเยอะๆแบบเจอใดเจอความร้อนเจอแบบสเปรย์หรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่แบบว่าคลอดลูกมาแล้วผมร่วงเนี่ย
ๆอืม ค่ะ
อ่า
อืม
ลองใช้ดู
ก็จะช่วยได้
เอออันนี้คือผมผมมั่นใจผมถึงได้ขอเป็นหุ้นส่วนของเขา
แล้วก็ใช้เองด้วยนะคะ
อ่า
มันแพงมากไหมพี่ขวดหนึ่งอะ
ไม่แพงก็คือวันนี้ถ้าเกิดสนใจนะก็คือมีโปรโมชั่น
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่เป็นโปรโมชั่นได้ไหมก็ ก็ประมาณนั้นแหละก็คือเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาท
จากสามพันกว่าบาท
นะ อ่าก็คือสามขวดนี้
ค่ะ
นะฮะก็คือมีทั้งแชมพูสระผมมีครีมนวดนะฮะแล้วก็มีโทนิกนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
ค่ะ
บาทนะครับก็ติดต่อได้เลยนะฮะตามตัวแทนจำหน่ายทุกๆท่านนะครับหรือแม้กระทั่งข้างล่างก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่นะฮะมีไลน์แอดนะครับ